มื้อนี้ยายสิเฮ็ดส้มหอมอีกแล้วพี่น้องส้มหอมเอายายสิเริ่มคั่นแล้วบัดนี้ เอา เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวเฮาแช่น้ำไว้แล้วเฮาก็ใส่ลงไป เอาแล้วแล้วบัดนี้ยายสิเก็บไว้บัดนี้เก็บไว้มื้อนึงกินได้เด้อพี่น้องเด้อกินกับป่นก็ได้กินกับปิ้งปลาก็ได้ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บอยู่ดีอร่อยนัวซ่องอร่อยนัวมื้อนี้ยายสิเฮ็ดส้มหอมอีกแล้วพี่น้องส้มหอม บ่ได้กินโดนแล้วยายสิเฮ็ดก่อนบัดนี้เอายายสิเริ่มคั่นแล้วบัดนี้ เฮาก็ปาด หากมันออกแล้วเฮาก็ล้างให้มันสะอาด แล้วเฮาก็มาหมักใส่เกลือไว้จักบึดหนึ่ง คือเกลืออ่อนแล้วเฮาก็คั้น คันเฮาคั้นโลดนี่มันสิมันสิมุน เนาะเอาเกลือโรยไว้ก่อนให้มันอ่อนไว้ก่อน ถือเกลือแล้วมันก็อ่อนบ่ยาก เฮ็ดง่ายเฮ็ดส้มหอมน่ะ หมูใส่จั่งซี้ เกลือใส่อย่าเอาใส่หลายเกลือน่ะมันสิเค็ม เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวเราแช่น้ำไว้แล้วเราก็ใส่ลงไป คั้นส้มนี่คันเราบ่ใส่ข้าวนี่มันสิบ่เป็นง่าย ใส่ข้าวคั้นใส่กัน แล้วก็ยายเอาใส่น้ำตาลนำน้ำตาลนำจักช้อนหนึ่ง แล้วก็ชูรสนำ คั้นใส่กันเลย เพราะว่ามื้อเดียวนี่พี่น้องหอมน่ะส้มหอมมื้อเดียวนี่บ่โดนนี่ คือกันล่ะกับส้มกะหล่ำมื้อเดียว คั้นไปเรื่อยๆคั้นไปจนมันอ่อนกับมือเราพู้นล่ะ ตอนนี้มื้ออื่นเช้ามามันสิเป็นน้ำขึ้นมา เป็นลักษณะนี้ล่ะ ใกล้จะได้แล้ว ใกล้จะได้แล้ว อันนี้เก็บไว้ก่อน เอาแล้วแล้วบัดนี้ยายสิเก็บไว้บัดนี้เก็บไว้มื้อหนึ่งกินได้เด้อพี่น้องเด้อกินกับป่นก็ได้กินกับปิ้งปลาก็ได้ เก็บไปเลย นี่เราก็โคมลงซื่อ แล้วมื้ออื่นมื้ออื่นยามนี้ล่ะได้กินเลย เฮ็ดยามใดได้ขวบหนึ่งนะพี่น้องได้ขวบมื้อนะเฮ็ดแล้วแล้วเราก็เก็บไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเก็บไว้ให้มันมิดชิดจักมื้อหนึ่งเราก็กินได้กินเราก็ออกมากินเทื่อละหน่อยแล้วมื้อนี้เราก็ใส่ตู้เย็นไว้กินโดนๆก็ได้ แล้วแล้วจ้าแล้วแล้วจ้า
เสร็จแล้วครับวันนี้ มาเด้อพี่น้องเป็นละสมคันหมู่บ้านนี่เป็นเร็วๆวันนี้พอมากินน้ำครับ
มันฮ้อน
ทักทายพี่น้องนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาเข้าไหวแล้วสวัสดี
เออ
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีอีกพี่น้อง
เอาสมสม
พี่น้องเฮาเนาะพ้อกันบายกันโลด
มื้อนี้มีป่นเด้อมื้อนี้กินป่นป่นกับส้มผักส้มผักส้มหอม
เมืองไทยเมืองไทย
โอ้หอมหอมร้อยลูก หอมร้อยหอมร้อย
อืมพ่ออ่ะ
เอ อ
ไป แซ่บๆน้ำกัน
แซ่บอยู่
กินไหมแม่
มาเด้อพี่น้องมาลุยเด้อ <laughs> หลานแม่หัวหัวว่าลุย
ลุย
<laughs>
ลุยแปลว่าหยัง
แปลว่ากิน
ลุยก็แปลว่าลุยแหล้วพี่น้อง
ป่นปลาส้มผักส้มหอม ผัก
อืม นัว ป่นปลาทู
โอ้
ป่นใส่บักเขือ
สมัคร
มันเนาะ
สมัครหอมบ่
กินส้มดิบเป็นหยังบ่นี่แม่
มันเป็นหยัง ผักเนาะ
อืม
อืม
คุยคุย มาเด้อพี่น้องมาคุยนำกันเด้อ
กำลังส้ม
พอดีได้ขวบมือ
อืม
ได้ขวบมือพอดีกินได้
มื้อหนึ่ง
หนึ่งมือพอดีเวลานี่ล่ะ
เมื่อวานเราก็คั้นเวลานี่แหละ อืมครับ มาเลยครับ
ที่มันเหลือก็ใส่ตู้ไว้บัดนี้ แปลว่าเอาเอาออก เอาใส่ตู้เลยบัดนี้ อืมเต็มถ้วยได้เนาะ
ห้ามคุยมันสิเบิด
อืม
จำเอา
กินได้สามเฮือน
<laughs>
แต่กี้คือบอกกันห้ามคุยดีแท้
มันจะเบิด
ตะกี้มันบ่มีลูกมันอืด เอาตาบักพริกสุก หวาน
หน่วยทันได้แดงนะเป็นตาแซ่บนี่ บักพริกป่อมๆอยู่ไส
อืมเสาไฟ
ต้นแล้วแม่บ่ได้เอามา แม่หวานพันหวาน
เสาไฟ
อืม
อืมผักกระเดา
กินหน่วยละคำกินหน่วยละคำ
กระเดาผักกระเดา กระเดากระปลา อืม
นี่ผักอีกพันหนึ่งลูก
หือ
คนละอย่างกับอันกินเมื่อนั้นเนี่ยเนาะ
อันนี้หื้นหลายบ่
อันนี้มันสิหื้นแห้งกว่าอันนั้น
อาการหื้น
แห้ง
อาการหื้นบ่เดะมึงดู
อืม
สิหื้นส่ำใดล่ะ
วาซาบิ หลานน้อยว่าวาซาบิว่าซั่น
อืม ใส่อ่อม เออ คล้ายคล้ายวาซาบิเดะ เอาไปใส่อ่อมเนาะ โอ้ มื้อหน้าเฮ็ดอ่อมเนื้อกินเราแหม มีผู้ใดอยากนำบ่ครับอ่อมเนื้อ เฮ็ดคลิปง่ายง่ายกินง่ายง่ายเนาะพี่น้อง มีหยังเราก็เฮ็ดสู่กันกิน เฮ็ดพิธีรีตองหลายมัน
เนื้อ
มัน มัน อั่น มันยุ่งยากหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดคลิปก็ดาย ตั้งกล้องได้ก็ถ่ายโลดเนาะครับ
เนื้อเอ็น แซ่บ อ่อม ไปผักอันนี้หลายๆ
เนื้อติดมันเนาะ
ผักกาดหินหลายๆแซ่บ
อ่อมใส่ปลาดุกก็ได้อยู่เนาะ
น้ำเอาเจาะอืม
ใส่ปลาดุกปลาข่อจั่งซี้ก็ได้ ปลาดุกเราไปไสเบิดบุนี่
เนี่ย สายเนี่ยร้อยต่ำต่ำ
อือ เราบ่ได้กินซ้ำ
วันแห่ได้เสื้อละเศร้าสามสิบ
พู้น ทำคุย
อืม
หว่านให้เบิ่งแหน่นะมื้อหน้า
เอาแค่ละตัวนึง
เลือกเอาตัวเดียวหนึ่งซั้นบ่
อืม เอาหลายๆกินมาเบิดผู้เดียว
ปลากดเนาะ เลี้ยงไว้ทันได้กินอยู่
ไงละน้อยตัวใหญ่กัน ตัวละสิบโล
อันนี้ก็เวอร์
อ่า ปรากฏครั้งตัวใหญ่เลย
แม่นบ่แม่
บ่เคยได้ยิน
อืม ปรากฏครั้งนะเจ้าบ่จิกจักปลา
แต่ว่าคันคันมันใหญ่ มันใหญ่อีหลีมันได้อยู่ ห้าหกโลก็ได้อยู่ ต้องไปเลี้ยงใส่น้ำโขง
นี่ก็ซ้ำน้ำกง คืออะไรเงี้ยมัน
ถ้าน้ำไหลมันออกกำลังจั่งซี้นะ อือ
มักเรื่องปวดหิน ปรากฏ
ไหนแม่
ไม่กินน้ำก่อนกินกินพริกหนึ่ง
ปรากฏครั้ง ตรงนี้แล้ว
โอ้แม่กินบักพริกหวานน้ำตาออกเลย
อือ หวานหลายจนซึ้งบ่
ปลาบึกก็ใหญ่ละ
อือ ผู้ใดมารำอยู่นี่น้อบัดนี้น้อ
ไง ไปเปิดเพลงให้มัน
ลิขสิทธิ์อย่าฟ้าวจับข้อยเด้อ ข้อยบ่ได้เปิดเดะ เขาเปิดมันเด้งมา
คนที่เปิดเปิด เครื่องงานลอยกระทง
ลองเครื่อง บ่ มันเด้งเข้า
ในบ้าน
นายกนายก จังม่งเลย นายกประกาศ เปิดด้วยเทศบาล
อืม
รับเทศบาลรถ
อืม พี่น้อง ผู้ใดสิเฮ็ดคลิปเนี่ย ระวังเรื่องเพลงเรื่องหยังนำเด้อครับผม คันเพลงเข้าเราสิถูก ติดลิขสิทธิ์แล้วก็ อั่น ช่องเราสิ อั่น ปลิวได้เดะ เราต้องระวังนำ นี่เพิ่นได้ยินว่าเราสิติดลิขสิทธิ์เพิ่นก็ดับมับเลย จักแม่นคือแหล้วเนาะ <chuckles> มันได้จังหวะพอดีอะนะ
อ๋อประกาศ
แต่ว่า
อืม
เราไปไสเราสิถ่ายคลิปเราก็จะไปบอกแต่เพิ่นปิดก็บ่ได้เดะพี่น้อง มันเป็นสถานที่ของเพิ่นจั่งซี้นะ โดนโดนเราเฮ็ดเทื่อหนึ่ง แต่ว่าคันคุยกันได้บอกกันได้เราก็ขออนุญาตเพิ่นจักสิบนาทีห้านาทีนี่ก็ได้ ตามร้านอาหารจั่งซี้คือจั่งเราไปรีบอกรีวิวจั่งซี้น่ะ อันนี้คุยกันได้ครับ บ่แม่นไอ้เราไปเฮ็ดบ้านนั้นบ้านนี้เขาเปิดเพลงแล้วย่างไปบอกเขาปิดบ่ได้เดะ อันนี้มัน
เรือคอนเขาแล้ว
<laughs>
เอาข่อยเฮ็ดอยู่บ้านข่อยนั่นติ
เอาอะไรตีรถน่ะ อืมแล้วก็เราก็แซ่บเลย
ซุมื้อนี้ก็
ไอ้ที่แขวน้อย
เห็นอั่น ซุมื้อนี้เห็นอั่น คนเฮ็ดคลิปหลายหลายแล้ว อั่น แบบอยู่ก็ดีใจนะครับ เห็นคนอั่นเฮ็ดเริ่มใหม่ขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จดีใจที่ว่ามีความกล้าแสดงออกจั่งซี้นะครับ แต่กี้มีน้อยน้อยเดี๋ยวนี้เห็นหลายแล้วครับ ดีใจแรง ลางคนเพิ่นก็มาปรึกษา ลางเทื่อลางคนอยู่ก็ไปปรึกษาจั่งซี้นะครับ เห็นเพิ่นเติบโตแล้วเออก็ดีใจนำ แต่กี้น่ะพากันอาย บ่ต้องอายดอกครับ
อืม
คืออยากเฮ็ดเฮ็ดเลย ว่าแต่บ่เดือดร้อนผู้ใดเนาะแม่เนาะ
แม่น เอาเลย แต่ว่าบ่เดือดร้อนผู้ใด
เห็นกันได้ดีเราก็ต้องดีใจนำกันอยู่แล้ว
แล้วก็บ่ไปพาดพิงผู้ใดเฮ็ดตามประสาเราโลด
แม่นเฮ็ดตามสไตล์เรา อืม นัวนัวนัว คันกินไปกินบ้านเรานี่
กินหลายๆเด้อแม่
หน้าผมจิ
แม่กินหลายๆอีก
เบิกบานโลดเดะ
<laughs>
เพราะว่าผม อั่น มันได้กินข้าวเหนียวแล้วมันแซ่บแรง มันรู้สึกเบิกบาน อันนั้น แต่กี้น่ะ โอ้ อั่น หยุด อั่น กินหลายเนาะ บ่ได้ออกกำลังกายแล้วมันก็ พู้นล่ะ หลายอยู่ เดี๋ยวนี้มันลดลงแล้ว มันลดลงญ้อนหยังว่าติ น้ำเปล่าน่ะ กินหลายหลายพี่น้อง น้ำดื่มเราเนี่ย กินหลายหลายโลด
อืม
น้ำเปล่าบ่ลูกรึน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
บ่น้ำเปล่าน้ำร้อน
โอ้นกอิหยังหั้นน่ะ ยามมื้อแลงบรรยากาศดีดีอะเนาะ
เจ้า
นกบินกลับรังพู้นน่ะ
เจ้า
อันนั้นทางหลังน่ะเป็นพระอาทิตย์ตกแล้วนกบินกายไปกายมา คันไปเฮ็ด อั่น งานเนี่ยสมัยหยุดไปฝึกงานอยู่ อั่น ต่างบ้านเนาะ โอ้ย คิดฮอดบ้านแรงเห็นแบบนี้ อื้อ พอได้มาอยู่บ้านแล้วมันก็ลึงมันก็ชิน มันก็บ่ได้ตื่นเต้นคือจั่งเรา อั่น มาพ้อใหม่ใหม่แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าสะดวกสบาย รู้สึกว่าสบายหูสบายตาจั่งซี้นะครับ
อืม สมประกาศเฮียนนี่ดีเว้ย
เป็นหยัง ขึ้นดังแล้วบ่ พอแล้วเดะผม
แก้หวัด
ให้ผมพ้อน้ำนะ
แก้เป็นหวัด
อื้อหนาวหนาว
แต่กี้ทันได้เฮ็ดคลิป คุยบ่เก่งเดะพี่น้องคันบ่ลึง ซุมื้อนี้โอ๊ย เพิ่นจนว่าคือเว้าดู๋แท้ แม่นมันอยู่หวาว่าติ เฮ็ดใหม่ใหม่มีคนถามบ่แม่ แม่นลูกเจ้าผู้นั้นอยู่หวาว่าติ
แม่น
แต่กี้คือบ่เป็นจั่งซี้
คำถามอยู่
<laughs> หมู่ ขนาดหมู่อยู่นั้นยังสงสัยเนาะ ป๊าด แต่กี้คือบ่เป็นจั่งซี้ว่าซั้นเดะ
แต่แม่ก็ยังสงสัยเนาะ
แต่แม่ยังงงหั้นนะว่าลูกคือเว้าเก่งแท้
ที่บักลาไปพูดเว้าอยู่โรงเรียนน่ะเว้าคลิปออกคลิปมาน่ะโอ้ยแม่ก็หัวว่าซั่นห่วย
คันเราบ่เฮ็ดเราก็บ่ผ่าน
มันเป็นลูกชายกูอยู่บ่น้อคือเว้าเป็นแท้น้อมาบ้านถามบักลาแม่นบักลาอยู่บ่แม่น <laughs> หัวว่าซั่นว่า
อืม แซ่บ
อืมแซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บแซ่บ
โอ้ข้าวสิเบิดติ๊บแล้ว
อ่าเนาะกินกับหนังกับติ๊บนี่แหละ แต่ติ๊บ
อืม แซ่บ เบิดแล้วบ่
<laughs>
หนังพองน่ะเบิดแล้วบ่
บ่แล้ว
โอ้ แน่นอนนะ คือสิมักคัก
อืมอืม
กับปลาอีฮื้อเด้อ
มีหน่อยส่วน
ไป อั่น เที่ยว อั่น เวียงจันทน์ก็เลยซื้อมาฝากเลา
แซ่บตัวหนังแขวมีก็ยำได้เลย
หนังอันหนึ่งปลาอีฮื้ออันหนึ่ง โอ๊ย เบิดมื้อ ดึกก็ลุกมาจี่กินหั้นนะ
แต่ว่าน้ำวะ
เอาน้ำอยู่ข้างนั้นเดะ
โอ้โห เริ่มหอดน้ำจากความว่า
อืมแซ่บแซ่บ ป่นกับส้มผักส้มหอม กับผักบ้านๆเราแซ่บพี่น้องแซ่บ
นะผู้เฒ่าคนหนัก จังที่ละนะ
แม่น แม่
อือ
มื้อ มื้อนี้น่ะมีแต่แม่เหิมผู้เดียวที่เหลือพวกผมสุกเบิดแล้ว
<laughs>
<laughs> แดงเบิดแล้วสุกเบิดแล้ว แม่กำลังเหิมอยู่เป็นสีเหลืองเหลืองอยู่
แม่นแล้วแม่บ่ทันได้เฒ่าส่ำเนาะ
ใส่เสื้อก็แม่นใส่คือกันบ่ได้นัดกันเดะน่ะครับ บังเอิญ ไปเราก็ได้
ตั้งมักสีแดง
คนเพิ่นสิแนมเห็นน่ะบ่
อืม
ย่างมาไกลไกล
ยืนอยู่ไกลๆผมก็เห็น
ถือกระแพงละสีแดงเลยอีแม่นี่สั่งให้ไปซื้อ
บ่ อย่าไปย่างไกล อั่น อั่น หม้องเพิ่นล่ามงัวแล้วมันสิไล่เดะติ แต่กี้เนาะเพิ่นว่าอย่าไปใกล้ใส่เสื้อแดงน่ะว่าติ มันก็ทรงไล่คือแหล้วเนาะ
โอ้ยลิงน่ะแฮ่งคักลูก
ลิงมักเสื้อแดงบ่
ลิงมันสั่งที่สุดเสื้อแดง
แม่นซะบ่ห่าเว้า
แม่น
ไป
แม่น
ไปพี่น้อง อ้าวกระดาษอยู่นี่ ไปพี่น้องมื้อนี้พ้อกันเท่านี้นะครับ มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่มีแนวแซ่บแซ่บมาซุมกันครับ ไปแม่อวยพรให้พี่น้องเราแหน่
ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้ออิ่มแล้วบ่เนาะกินข้าวอิ่มแล้วบ่เนาะ
ครับ
กินข้าวกับป่นกับส้มหอมที่ยายเฮ็ดเมื่อวานนี้ ให้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินดี อยากกินหยังก็หามากินนะพี่น้องเด้อ
ครับ
มีสุขภาพแข็งแรงไปไสมาไสก็พอแต่แนวดีๆ
แม่น
ให้โชคดีเบิดสุขูสุคนเงินบ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ
บ่เก็บบ่จนพ่อเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้
อย่าลืมเด็กน้อยเด้
อ
ตีตาตีครับ
อ
อย่าลืมเด้อป่นปลากับส้ม
ครับ
แซ่บแซ่บ
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ มื้อเดียวได้กินเลย
แซ่บ